สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น DELTA จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ไม่รู้ว่าทุกๆคนยังจำหุ้นตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือหุ้น DELTA นะหรือว่าบริษัท DELTA อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งเมื่อประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัวนี้สร้างความฮือฮาให้กับตลาดหุ้นบ้านเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือราคาเคลื่อนไหวจากระดับประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะปรับตัวขึ้นไปสูงสุดถึง แปดร้อย บาทภายในระยะเวลาประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เติบโตขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับในส่วนของราคาจำได้เลยว่าช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยก็เจ็บหนักมาจากในเรื่องของโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นหลายๆบริษัทนะครับปรับตัวลงมาแบบ ทิ้งดิ่งเลยนะครับ ก็คือเหมือน โดนแรงเทขายแบบ panic sell นะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นหลายๆตัวในช่วงนั้นเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง จนราคามันมาหยุดนิ่งนะครับ พอหยุดนิ่งได้สักพักหนึ่งเนี่ยราคาของหุ้น DELTA นะครับก็มีการไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับ ราคาก็ระเบิดขึ้นมานะครับ ปรับตัวขึ้นมาสูงสุดอะไรแบบนี้ จนถึงระดับประมาณ แปดร้อย บาทนะครับต่อหุ้นนะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าใครที่ถือหุ้น DELTA ในช่วงนั้นนะครับ ช่วงราคาประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท แล้วมันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีกันแบบไม่รู้ตัวเลยนะ แต่ว่าอันนั้นคือเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะครับ เรามาดูกันในปัจจุบันดีกว่านะครับ โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น DELTA เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาแล้ว ประกาศออกมาเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น DELTA เนี่ยจะออกมายังไงนะครับ โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สามบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกห้า คิว ออน คิว ก็ลดลงประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยสี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ในภาพของ Year on Year นะครับ เราก็จะเห็นว่ารายได้จากการขายในไตรมาส สาม ปี หกห้า เนี่ย โตขึ้นมาประมาณ สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ส่งผลทำให้กำไรขั้นต้นนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานนะครับในไตรมาส สาม ปี หกห้า เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งอันนี้นะครับก็เกิดจากในส่วนของแนวโน้มความต้องการของลูกค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data Center Server and Cloud Store โดยเฉพาะ Power Supply นะครับที่มีการออกแบบเฉพาะ รวมไปถึงในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์กำลังไฟฟ้าที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มโซลูชันพัดลม และระบบจัดการความร้อน กลุ่มผลิตภัณฑ์ระบบอัตโนมัติสำหรับภาคอุตสาหกรรม รวมถึงระบบอัตโนมัติสำหรับอาคาร ขณะที่กลุ่มผลิตภัณฑ์โครงสร้างพื้นฐาน ยอดขายเติบโตจากปีก่อนหน้านั้น แต่ก็ชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้นะครับ สืบเนื่องมาจาก demand ความต้องการโซลูชันด้านการสื่อสารและก็ระบบเครือข่ายโทรคมนาคม มีแนวโน้มอ่อนตัวลงในตลาดยุโรป นอกจากการเติบโตของรายได้และก็กำไรในช่วงไตรมาส สาม ปี หกห้า เมื่อเทียบกับของไตรมาส สาม ปี หกสี่ แล้ว เราจะเห็นว่าในช่วงไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทเนี่ยก็ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อคลังจัดเก็บสินค้าแห่งหนึ่งนะครับของตัวบริษัท ทำให้ตัวบริษัทเนี่ยต้องมีการบันทึกการขาดทุนขึ้นมานะครับจำนวนประมาณ สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทในช่วงนั้น ซึ่งมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ในไตรมาส สาม ปี หกห้า เนี่ยกำไรของตัวบริษัทถึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกันแบบ year on year ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า กันบ้างนะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ล้านบาท ซึ่งรายได้รวมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยที่ในส่วนของรายได้จากการขายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพันสิบจุดสี่เจ็ด ล้านบาท รายได้จากการขายก็โตขึ้นมาประมาณ สามสิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ โดยที่กำไรของตัวบริษัทในราย เก้า เดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ของหุ้น DELTA เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงาน เป็นการได้รับเงินสดเข้ามาจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดแปดเจ็ด ล้านบาท ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจำนวนประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองศูนย์ ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เป็นการนำเงินไปซื้อที่ดิน อาคาร และก็อุปกรณ์นะครับจำนวนประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านกว่าบาท ซึ่งก็ใกล้เคียงกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงนั้นใช้ออกมาประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านกว่าบาทนะ ปีนี้ก็ใช้ลดลงอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ย ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจำนวนประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบสองจุดเก้าสี่ ล้านบาท ในรายละเอียดก็คือตัวบริษัทนะครับ มีการกู้เงินสดระยะสั้นจากสถาบันทางการเงินเข้ามาจำนวนประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท แล้วก็มีการชำระเงินกู้ยืมระยะสั้นแก่สถาบันทางการเงินจำนวนประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดสี่หก ล้านบาท แล้วก็มีการนำเงินมาจ่ายปันผลอีกนะครับจำนวนประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้าสี่ ล้านบาท ซึ่งโดยรวมแล้วก็กลายเป็นว่าในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมานั่นเอง เมื่อเอาทั้งสามส่วนนี้นะครับมาหักลบกันแล้ว ก็พบว่าในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ตัวบริษัทก็มีการได้รับเงินสดเพิ่มเข้ามาจำนวนประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเอาไปรวมกับเงินสดที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งผลทำให้เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธินะครับ สิ้นงวดเนี่ยเขามีจำนวนเงินสดประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านบาท โดยภาพรวมก็ถือว่าผลประกอบการในช่วงราย เก้า เดือนปี หกห้า ของหุ้น DELTA เนี่ยก็ออกมาดีนะครับ ถึงแม้ว่าในรายไตรมาสเนี่ยเมื่อเทียบกันแบบ คิว ออน คิว อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ในเรื่องของกำไรนะครับที่มีการชะลอตัวลงนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทโดยประมาณ แล้วก็จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปีที่แล้วนะครับ ปี หกสี่ โดยที่สินทรัพย์รวมนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของ หนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นหนี้สินหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของเจ้าหนี้การค้าและก็เจ้าหนี้อื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกแปด เท่า ก็ถือว่าตอนนี้ตัวบริษัทก็ยังแบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับ สำหรับหุ้น DELTA นะ ปัจจุบันค่า พี อี ของหุ้น Delta ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก เท่า ค่า พี บี วี ประมาณ สิบหก เท่า ก็ถือว่าค่า พี อี ก็เริ่มลงมาอยู่ในจุดที่มีความน่าสนใจแล้ว ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จ่ายปันผลค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อาจจะเกิดจากการที่ว่าราคาของหุ้นนั้นมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่ จำนวนของปันผลที่จ่ายออกมาเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ก็เลยส่งผลทำให้อัตราการจ่ายปันผลก็เลยต่ำอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น Delta ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาทต่อหุ้น สำหรับหุ้น Delta เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเจอบทวิเคราะห์อันนึงนะครับที่อยู่ในข่าวนั่นแหละ ที่เขามองว่าหุ้น Delta เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ในรอบปีหน้านี้นะครับ ที่เขาก็จะมีการประกาศในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น Delta ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับของหุ้น Delta เนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เองนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย หุ้น Delta นะครับก็ถูกแรงเทขายทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการย่อลงมากว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะ เมื่อวานนี้เองนะครับจนราคาลงมาสัมผัส ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับซึ่งก็ยังไม่หลุดลงมานะ ซึ่งก็มองว่าตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจพอสมควร นะครับแต่ว่าสุดท้ายคือต้องลุ้นว่าไม่ให้ราคาหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ เพราะถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะปรับตัวลงไปแล้วก็น่าจะมีการสร้างนิวโลในรอบนี้นะครับ ก็คือน่าจะลงไปหาตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน หรือแถวๆบริเวณประมาณสัก สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับแถวๆนั้นแหละน่าจะเป็น แนวรับที่สำคัญมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันลงมาได้ อย่างไรก็ดีถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับตอนนี้เส้น อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาใกล้ๆกับโซน Oversold แล้ว ซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ ราคาของหุ้น Delta น่าจะหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันลงมาแต่คิดว่าอาจจะหลุดลงมาเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราพิจารณาจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าเส้น อาร์ เอส ไอ น่าจะลงไปหาโซน Oversold ก่อนแหละก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าราคามันก็เลยมีโอกาสที่จะหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันลงมานะครับแต่ว่าอาจจะหลุดลงมาแค่แบบเล็กน้อยอาจจะมีแรง panic sell นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ อืมก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับณตอนนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นเช่นเดิมนะครับในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าแท่งล่าสุดเนี่ยเป็นแท่งสีแดงยาวนะครับซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะย่อลงมาแถวๆบริเวณประมาณสักห้าร้อยบาทนะครับก็คือตรงบริเวณ เส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะในกราฟรายสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเราลองมาพิจารณาจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับในกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับก่อนหน้านั้นก็ขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought ก่อนที่จะปรับตัวลงมานะครับณตอนนี้เนี่ยก็ยังลงมาไม่เยอะด้วย ก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีแรงเทขายจนเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาอยู่ในโซน Oversold เผลอๆอาจจะหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ในกราฟรายสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้หลุดลงมาเยอะมากอาจจะแบบประมาณแบบ panic sell ลงมาเล็กๆแล้วก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อ่ะก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ติดตามหุ้นตัวนี้อยู่แต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่เพราะราคามันค่อนข้างสูงเนาะ ต่อหุ้นประมาณห้าร้อยกว่าบาทเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น Delta อ่ะสำหรับเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เป็นเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ